ตอนนี้อยู่ที่ Neolution Esport นะครับกำลังทดลองสีไฟอยู่ จะเห็นว่า LED ของเรานี่คือ สนามแข่งครับกำลังลองสนามแข่งอยู่นะครับ จะเห็นว่าไฟ LED ของเรา เปลี่ยนสีได้ นะครับ ถ้าเลเซอร์มาแข่งก็จะเป็นสีเขียว Roccat สีฟ้านะครับ Neolution มาก็จะเป็นสีส้มครับไฟ LED เปลี่ยนสีได้นะ ห้องซ้อมครับ ห้องซ้อม2ห้อง อันนี้ห้องคนพากย์ครับ อันนี้ห้อง control room ส่วนด้านหลังเป็นห้องคนพากย์นะครับจะเห็นว่าข้างบนมีไฟ นะครับ 5 ดวงนะครับ เวลาแข่ง Point Blank แข่ง SF นะครับ ถ้าใครตายไฟข้างบนก็จะดับนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ยังมีอีก2ห้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทั้งหมดของเรา 170 เครื่อง